วันนี้เอาบรรยากาศสวยๆที่โรงเรียนภาษานอร์เวย์มาฝากเพื่อนๆค่ะ ในเช้านี้นะคะคุณครูก็จะทำอาหารเช้าเตรียมไว้ให้นักเรียนที่มาเรียนคอร์สภาษานอร์เวย์ได้ทานกันนะคะ
วันนี้เอาอาหารเช้าที่โรงเรียนมาฝาก
มาดูกันเลยค่ะ นี่เป็นอาหารเช้าสไตล์คนนอร์เวย์นะคะเพื่อนๆ
อาหารน่าทานมากๆเลยจ้า
ก็จะมีขนมปังมีแฮม มีผักผลไม้ต่างๆนะคะ
นี่เป็นอาหารเช้าที่โรงเรียนนะคะ
คนนอร์เวย์จะทานอาหารเช้ากันแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่เป็นไข่ปลานะคะ
อลังการมากเลยค่ะ
แล้วก็จะมีสลัดต่างๆนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ มีผลไม้ด้วยค่ะ ที่โรงเรียนคุณครูก็น่ารักมากๆเลยค่ะ
สงสารครูมากเลยอะเนาะ
จะเตรียมอาหารไว้ให้นักเรียนเวลาตอนเช้า ทุกวันพฤหัสที่มาเรียนนะคะเพื่อนๆ ทุกวันพฤหัสเราก็จะมีอาหารเช้าแบบนี้ทานตลอดเลยค่ะ
อย่าห่อเบอะอย่าห่อหมดเด้อเพราะครูเอาไว้กินด้วย เพราะว่าครูเขามีหลายคน
สาวขอนแก่นก็จะไปเรียนภาษานอร์เวย์เพิ่มนะคะเพื่อนๆ
ใช่เขากินวันนั้นน่ะ เพราะว่าเพราะว่าครูเขาจะกินหมดเลย
คุณครูก็จะมีอาหารไว้บริการนักเรียนแบบนี้ค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ อาหารเช้าหน้าตาน่าทานไหมเอ่ย นี่เป็นอาหารเช้าสไตล์คนนอร์เวย์เลยนะคะเพื่อนๆ ก็อยากเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ว่าคนนอร์เวย์ตอนเช้าๆเขาทานอาหารกันยังไงนะคะ ทานอาหารง่ายๆสไตล์ฝรั่งค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวขอนแก่นด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้ขอตัวไปทานก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่จ้า